สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาซื้อของทางเยอรมันก็เลยแวะมาเที่ยวไอ้ดาวเบิร์ก มาเบิ่งไอ้สะพานสำหรับเขาให้คนขึ้นไปเดิน พี่น้อยบ่ขึ้นไปนำพี่น้อยเมื่อยมันต้องย่างขึ้นไอ้เนินสูงๆนั่นไปพู้นแล้วก็ไปไต่สะพานพู้นพู้นพ่อกับลูกเพิ่นย่างอยู่พู้นเมื่อยก็เลยยืนท่าอยู่ข้างล่างอะอากาศก็ดีดีเดะเที่ยวจักนิดจักหน่อยแล้วก็สิไปซื้อกับข้าวที่สะออนเพิ่นพี่น้องต้นอันดอกแคพู้นพี่น้อยอยากปีนไปเก็บดอกแคพู้นดอกแคป่าโอ้ยไปแกงส้มเด้อนี่แซ่บเด้อนี่เสียดายบ่ได้ถือถุงมาบ่มีถุงใส่คันมีถุงใส่มาสิไปเก็บอยู่เห็นหลายต้นอยู่ต้นเตี้ยๆยืนเก็บก็ถึงน่ะมันบ่ได้เอาถุงมานี่นะไสล่ะหายไปไสแล้วสองพ่อลูกอากาศก็ดีบัดนี้คนก็มักเดะบัดนี้เด็กน้อยมันก็แล่นเล่นอยู่นี่อันนั้นรอให้ลูกให้แฟนเพิ่นลงมาก่อนเดี๋ยวจะไปย่างไปทางพู้นบ่เคยมาดอกจ้ะครั้งแรกในชีวิตที่สิมาหม้องนี้เขาพามาก็มาแล้วที่จริงว่าสิมาหาซื้อกับข้าวอย่างเดียวนะเพิ่นเลยเตลิดเติดเตอมาขับรถมาตั้งชั่วโมงกว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเดินกลับละต้นไอ้ผักบุ้งต้นผักบุ้งฝรั่งโอ้ยเอาไปแกงใส่ต้มปลาเด้นะหลายหลายพี่น้องกลับไปไปซื้อกับข้าวแล้วบัดนี้อุ้ยสะออนดอกแคพี่น้องดอกแคนี่ต้นเตี้ยๆนี่แหม ได้เอาถุงมาเอาถุงมาได้เก็บใส่ถุงเนี่ย หลายคัก พุ่นขาวจุนพูนอยู่ เตี้ยๆต่ำๆนี่ก็ หลาย
Wir müssen jetzt auf die warten. Wir nehmen jetzt hier einmal die Bank und warten.
เอาดอกไม้สวยๆหอมๆมาฝาก ต้นนี้รักมาก หอมมาก ดอกนางดอกนาง ดูดอกนาง สะอ่อนเพอจ้ะพี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ อยากให้มาได้กินหอมคัก